สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำต้มยำกุ้งกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ไปเตรียมวัตถุดิบครับผม อย่างแรกนะครับ กุ้ง ขิง ข่า ตะไคร้นะครับ และต่อไปคือการต้มน้ำให้เดือดให้ร้อน แล้วค่อยใส่วัตถุดิบลงไปนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว เราจะทำการใส่วัตถุดิบลงไป หลังจากที่เราใส่วัตถุดิบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้มน้ำให้มันเดือดอีกสักหน่อยเพื่อให้กลิ่นหอม ตอนนี้เราก็ใส่พริกเข้าไป หลังจากใส่พริกเข้าไปแล้ว เราจะเริ่มทำการใส่กุ้งเข้าไปนะครับ ใส่ไปแล้วตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สองครับ เรียบร้อยจังหวะนี้ ตัวที่สามครับ ใส่สามตัวพอนะครับ เพราะเรากินน้อย ตอนนี้ก็เดือดแล้วกุ้งเริ่มกุ้งเริ่มเป็นสีส้มแล้วเราจะทำการใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้จากนั้นก็ซอสหอยนางรมนะครับ
หลังจากกุ้ง
ใส่ไปตามที่เราชอบครับผม คนนิดคนหน่อย ทำให้ผมเสียดายครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ เราจะทำการใส่กะทิที่เราเตรียมไว้ หลังจากใส่กะทิเสร็จแล้วครับ เราจะทำการใส่พริกเผาเข้าไปเพื่อให้สีสันดูฉูดฉาดสวยใสสวยงามนะครับ จากนั้นก็เทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วกินได้ขอบคุณครับ